สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้มีความสุขและสบายดีนะ ใกล้เข้าสู่สิ้นปีแล้วนะคะ ปลายปีจริงๆ มาดูเรื่องราวตื่นเต้นของชาวราศีมีนกันดีกว่านะคะ คุณกำลังได้เจออะไรช็อกเซอร์ไพรส์ข่าวดี สิ่งที่จะเข้ามา ใบแรกเลย Justice ความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความจริงกำลังจะปรากฏทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นผลลัพธ์กำลังจะเกิดขึ้น ว้าว สามถ้วยแล้วก็หกถ้วย คำตอบกำลังจะมา ทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย สู่ทิศทางของการประนีประนอมพูดคุยเจรจา หรือว่าผลลัพธ์แห่งการกระทำกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน สัญญาณนี้และเชื่อว่าคุณกำลังตัดสินใจ บางอย่างที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ success ตัดสินใจไปสู่ความจริง ยอมรับกับสิ่งนั้นและก้าวหน้าต่อสู่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าพลังงานของคุณกำลังเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง เชื่อมั่นในคุณงามความดี สามถ้วยการเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็หกถ้วยเป็นความสุข เหมือนกับว่าคุณกำลังได้รับข่าวดีแน่นอนกับการตัดสินใจ หรือการเปลี่ยนแปลงคลี่คลายสู่ทิศทางของการได้รับความสุขความสำเร็จนะคะ อาจจะได้เดินทางได้พบปะเพื่อนฝูง หรือว่าได้กลับไปยังสถานที่เก่าๆ หรือว่าได้กลับบ้านได้เฉลิมฉลองกับครอบครัว หรือว่าความทรงจำอะไรที่เป็นเอ่อเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกำลังจะกลับมาหาคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนด้วยนะคะ อาจจะได้พบรักด้วยเช่นกันนะคะ เป็นความรู้สึกของความรักความรู้สึกแห่งความอบอุ่นโรแมนติก บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ หรือใครบางคนจะหวนกลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยหรือคอมมิตเมนต์เฉลิมฉลองแต่งงานนะคะ หรือว่าเจ็ดไม้เท้า บางอย่างกำลังบอกคุณว่าปกป้องตัวคุณไว้ ความท้าทายใหม่ๆกำลังเข้ามาท้าทายขอบเขตของคุณ อาจจะถึงเวลาที่คุณจะจะได้ตัดสินใจ ถึงเวลาที่คุณจะ move โยกย้าย movement ไปสู่สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายสิ่งนั้น เช่นคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ต้องทำ แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำอาจจะเป็นความรับผิดชอบ เป็นงาน เป็นอะไรก็ได้เกี่ยวกับผู้คนก็ได้ แต่คุณรู้สึกว่าคุณต้องเผชิญกับสิ่งนั้น ต้องท้าทายกับสิ่งนั้นนะเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่าง พิสูจน์ความสำเร็จ พิสูจน์ตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นบทพิสูจน์ความท้าทายใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้า ไม่ว่าจะเป็นทางออก ไม่ว่าจะเป็นการเฉลิมฉลอง ความสุขความรักหรือครอบครัวหรืออะไรบางอย่างที่เป็นเก่าๆ เหมือนคุณกำลังได้เผชิญกับสิ่งสิ่งนั้น และเชื่อว่าการเผชิญกันครั้งนี้ เผชิญหน้าหรือว่าการได้เจอสิ่งที่คุณจะเจอนี้ มันจะทำให้คุณได้เข้มเข้มแข็ง แข็งแกร่งก้าวไปสู่ความสำเร็จและชัยชนะในชีวิตอีกขั้นหนึ่ง อัศวินเหรียญ เชื่อว่าคุณมีการจัดการที่ดี การจัดการการวางแผนการเติบโต แล้วก็กำลังที่จะได้ เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด จงเป็นตัวของตัวเอง นะ ทุกอย่างกำลังพิสูจน์ความสำเร็จ แล้วก็การได้หยิบจับ ได้คุณกำลังได้ของชิ้นใหญ่อะคุณกำลังได้ทำในสิ่งที่คุณฝันให้ประสบความสำเร็จด้วยความสามารถ แล้วก็สิ่งที่คุณตั้งใจอยากที่จะให้มันเกิด คือความสำเร็จ success จริงๆหนึ่งถ้วย ทุกคนต้องบอกว่านี่คือความรัก นี่คือความสุข นี่คือสัญชาตญาณของคุณ ความสัมพันธ์กำลังเกิดขึ้น เหมือนกับว่าใครบางคนจะกลับมาหาคุณแล้วแล้วแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไว้นะ เขาจะเข้ามาหาคุณ ถ้าคนโสด มิตรภาพ ของคุณจะทำให้คุณได้พบเจอพบรัก หรือ อาจจะเป็นใครบางคนที่เจอกันแล้วก่อนอันนี้แล้วหวนกลับมาปรับความเข้าใจและเคลียร์แล้วคุยกันก็ได้ เช่นการเริ่มต้นใหม่ new chapter ของความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คือถ้าคนโสดมองหาความรัก คุณจะเจอความรัก คุณจะเจอคนที่ถูกใจ คนที่ชอบ คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากที่จะเรียนรู้รู้จักเขาหรือเธอคนนั้น ราชาถ้วย สัญชาตญาณของคุณกำลังบ่งบอกถึงเนื้อคู่ของคุณ บ่งบอกถึงความรักของคุณ บ่งบอกถึงการตัดสินใจของคุณมากๆ มากๆเลย เพราะว่า ต่อไปนี้มันจะมีบางสิ่งที่คุณอาจจะได้ทำความเข้าใจ หรือทำการเรียนรู้หรือว่าการวางแผน plan ในการโยกย้าย แล้วก็การเปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคต ที่ดีกว่า เช่นความรัก การงาน การเดินทาง ผู้คน หรือ connection ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าคุณกำลังทำความเข้าใจกับอะไรบางอย่าง สมมติว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เข้ามา คุณก็กำลังทำความเข้าใจกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หรือว่า เอ้ย จะให้มัน work ยังไงดีนะ อะไรแบบนี้นะคะ นี่คือ power นี่คือการวางแผน plan ที่กำลังจะเกิดขึ้น process กระบวนการ ที่คุณกำลังมองไปยังข้างหน้า และใครบางคนกำลังมองยังมาหาคุณ เหมือนกับว่าคุณกำลังได้เดินทางโยกย้ายสู่ ตำแหน่งหน้าที่การงาน สู่ความรักใหม่ๆ สู่อนาคตคู่ชีวิต สู่ความรักขยับสถานะความสัมพันธ์ อะไรแบบนี้นะคะ ให้ให้เกิดสิ่งที่ดีกว่าเกิดขึ้น เหมือนกับว่า สิ่งที่คุณกำลังเจอต่อไปนี้ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ก็ตาม มันจะคลี่คลายสู่ทิศทางของอนาคตที่ดีกว่า ขอให้คุณเป็นตัวของตัวเองไว้ แล้วขอให้คุณตัดสินใจ อย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุข และเป็นตัวของตัวคุณเอง เพราะว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่อิสรภาพของการเดินทางครั้งใหม่ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ว้าว ทุกคน ราชาถ้วย ราชินีถ้วย แล้วก็สิบถ้วย คุณกำลังได้พบเจอครอบครัว ได้เจอความรัก ได้เจอความสัมพันธ์ คุณกำลัง โอ้โห สวยงามมากๆ คุณกำลังได้แต่งงาน หรือว่าได้เจอพบเจอพบรักนะคะ หรือว่าได้มีลูก แต่งงานมีลูกนะคะ แบบนี้เลยทีเดียว นี่คือความสุขความสดใส ของชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น นั่นคือได้เจอคู่ชีวิตก็ได้เจอคู่ชีวิตที่เป็น เนื้อคู่จริงๆ สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน จนแต่งงานกันมีลูกด้วยกันเลยนะคะ อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า ได้เจอเนื้อคู่ที่เป็นต่างชาติด้วย หรือคู่ที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาในความสัมพันธ์แบบนี้ หรือว่ากำลังได้โยกย้ายเดินทางไปสู่ความสัมพันธ์ที่เป็นความสุข ใหม่ๆจริงๆนะคะ นี่คือสัญญาณที่งดงามมากๆเลยของชาวราศีมีน อดใจรอนะคะ กับสิ่งที่คุณ จะพบเจอต่อไปนี้ เพราะว่าเป็นความงดงามของชีวิตมากๆ ความจริงกำลังจะเกิดขึ้น ความกระจ่างความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณรอกำลังจะมา และเชื่อว่าคุณเป็นผู้ตัดสินใจด้วยนะคะ ถ้าสถานการณ์อะไรกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ เชื่อมั่นในตัวตนคุณราชินีดาบ ชัดเจน ซื่อสัตย์ในความรู้สึก เคารพในการตัดสินใจของคุณ เพราะว่าคุณจะได้ตัดสินใจ ว่าคุณจะโอเคไม่โอเค หรือว่าคุณจะเป็นไปทางไหนสามถ้วยเกิดขึ้นอีกครั้ง ถ้าคุณกำลังมีเป้าหมายและก็การวางแผนแพลนและการตัดสินใจอะไรอยู่ ขอให้คุณเดินหน้าตัดสินใจในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณทำสิ่งนี้ใช่แล้ว คุณทำสิ่งสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แล้วคุณเดินหน้าไปคุณจะพบเจอความสำเร็จความสุข พบเจอทางออกของชีวิต พบเจอสายสัมพันธ์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม สิบดาบแต่ต้องระวัง สองไม้เท้า ระวังบางอย่างที่เป็นการสะดุดหยุดหรือว่า อุปสรรคที่จะเกิดขึ้นเสมอนะคะ เหมือนย้ำเตือนอะไรบางอย่างที่เราไม่ไม่ควรประมาท เพราะฉะนั้นก็ต้องรอบคอบแล้วก็วางแผนในทุกๆเรื่อง และเชื่อว่าอะไรที่มันสะดุดหยุดสองไม้เท้าเกิดขึ้นสองครั้ง จะทำให้คุณได้โยกย้ายไปสู่อนาคตที่ดีกว่า เหมือนวางแผนใหม่นะ แพลนใหม่นะ เชื่อใน process trust ในสัญชาตญาณของคุณนะ ค้นหาตามหาสิ่งที่คุณรอคอย เพราะว่าโอ้หนึ่งถ้วยเกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะว่าความสุขของความรักกำลังจะมาหาคุณ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ตัดสินใจในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข หรือการปรับความเข้าใจกับใครกำลังจะเกิดขึ้น แปดถ้วย อะไรที่ไม่ใช่ อะไรที่รู้สึกว่าทำให้คุณรู้สึกเสียเวลากับตัวเอง กลับมาเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่า คุณกำลังเจอใครที่เข้ามาเติมเต็มคุณ ไม่ได้เจอใครที่เข้ามาคว้า หรือว่า ทำให้คุณรู้สึกขาด นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือพลังงานที่สวยงามมาก ความรักคุณจะเจอความรักที่เขาสมบูรณ์แบบในตัวเองอยู่แล้ว เข้ามาเติมเต็มคุณให้เกิดการแต่งงานสร้างครอบครัวเป็นสิบถ้วย แต่ถ้าคนคนนั้นเขายังไม่เติมเต็มตัวเขาเองเลย แต่เขามาแล้วเอาความสุขคุณไป เจ้าชู้ไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนว่ามี toxic ในความสัมพันธ์ เกิด karma relationship เกิดขึ้นอะไรแบบนี้ คุณจะเจอคนที่ดีกว่า และเชื่อว่า คุณอาจจะต้องมีใครคนใหม่และคนเก่าเข้ามาทำให้คุณตัดสินใจก็ได้ หรือว่าอะไรที่คุยคุยอยู่ ถ้ายังไม่ใช่ ปล่อยไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณกำลังเรียนรู้กับความรักความสัมพันธ์ที่แตกต่างเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ใจเย็นๆนะ มีเกณฑ์การเดินทางเดินทางไกล มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบเจอคนต่างชาติ หรือว่า บนโลกออนไลน์ หรือว่าการเดินทางโยกย้ายทำให้คุณได้พบเจอกับเขาหรือเธอคนนั้น ต้องดึงความรู้สึกของตัวเองกลับมานะคะ อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เจ็ดเหรียญเห็นไหม เพราะ สถานการณ์ที่คุณเจอ คุณอาจจะตัดสินใจไม่ได้ ลังเลไม่ได้ หรือว่าสถานการณ์ผู้คนอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องหยุดเพื่อที่จะคิดและประมวลผลในสิ่งสิ่งนั้นก่อนเพื่อเพื่อตัดสินใจหรือว่าก่อนตัดสินใจ Justice เกิดขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างกำลังคลี่คลายค่ะ ใจเย็น ทุกอย่างกำลังมีช่วงเวลา timing จังหวะที่คุณจะได้สื่อสารพูดคุยเจรจา ได้ตัดสินใจแล้วก็ได้รับข่าวดีในทิศทางนั้นๆ เก้าเหรียญ จงเห็นคุณค่าในตัวเองไว้ เพราะเก้าเหรียญคือคุณค่าความเชื่อมั่นความมั่นใจ และก็ความเก่งความฉลาดความสามารถของคุณจะทำให้คุณได้พบเจอชีวิตความรักการแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ นี่คือสี่ไม้เท้าการเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่างที่บอกว่าความรักที่คุณจะได้เจอ คุณจะเจอความรักที่เข้ามาส่งเสริมคุณ ให้คุณได้แบบมีคุณค่าในตัวเอง ให้คุณได้เป็นแบบ คนที่ตัวใหญ่ๆนะ รู้สึกภูมิใจในตัวเอง ไม่ทำให้คุณเป็นคนที่ตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ จนไปจนไปจนกระทั่งไปแต่งงานสร้างครอบครัวเป็นบ้านเป็นครอบครัวด้วยกันนะคะ ซื่อสัตย์ต่อกันเคารพกันแล้วก็ให้เกียรติกันและเติบโตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตในภายภาคหน้า มากๆ นี่คือนี่คือชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือ ถ้าตอนนี้เป้าหมายของคุณคือ ความสำเร็จที่มากกว่า คุณจะได้ใช้ความสามารถของคุณในสิ่งที่คุณมีในสิ่งที่คุณโฟกัสคนโสด นะคะ โฟกัสตัวเอง โฟกัสงาน จนไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ทรัพย์สิน การปลดหนี้ปลดสิน นี่คือความนี่คือสิบเหรียญ ความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอยู่ที่คุณโฟกัส เพราะฉะนั้นคุณโฟกัสอะไร ถ้าคุณโฟกัสคุณค่าของตัวเองบอกได้เลยค่ะว่านี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ โอ้โห สวยงามมากๆ เงิน ความรัก งาน ความสำเร็จ success success เรียกได้ว่า lucky in game lucky in love นะคะทุกคน แต่ improving health ปรับปรุงเรื่องสุขภาพด่วน abundant แล้วคุณจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุข และก็การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมาตามความรู้สึกหัวใจที่คุณต้องการ เดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้น the the situation will improve วันนี้สวัสดีค่ะ